สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากแดนจิงโจ้นะครับ ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่อัดคลิปคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมพอดีเลยนะครับ ก็ในปีนี้นะครับมีประเด็นที่ท้าทายสังคมออสเตรเลียเป็นอย่างมากนะครับคิดว่าควรจะนำมาเล่าเป็นประเด็นสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ก็คือประเด็นเกี่ยวกับจุดยืนของสังคมออสเตรเลียนะครับ ที่มีต่อความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับ ประเด็นนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นประเด็นที่สร้างความแตกแยกในสังคมออสเตรเลียมาอย่างน้อยก็ สองสาม ปีแล้ว อย่าง ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นะครับ ที่กลุ่มฮามาสบุกเข้าไปในอิสราเอล แล้วก็จับตัวประกันนะครับ ฆ่าชาวอิสราเอลไปจำนวนไม่น้อยนะครับ หลังจากนั้นอิสราเอลก็ตอบโต้นะครับ ถล่มฉนวนกาซาอย่างหนักนะครับ แล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์นะครับ พลเรือนชาวปาเลสไตน์ไปมากเช่นเดียวกันนะครับ แล้วความรุนแรงก็ยังคงคุกรุ่นอยู่นะครับในสังคมออสเตรเลียก็จะมีทั้งฝั่งชาวยิวนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่จำนวนไม่น้อย แล้วก็ฝั่งที่เป็นผู้อพยพมาจากตะวันออกกลาง หรือว่ามีเป็นชาวปาเลสไตน์ก็มีนะครับ สองฝั่งนี้ก็จะมีการประท้วงแล้วก็ปะทะกันอยู่บ้างประปราย แต่ว่าเท่าที่ผมติดตามข่าวมาตลอด สอง ปีก็จะพบว่าในสังคมออสเตรเลียนะครับ มีกระแสต่อต้าน ตอนแรกเนี่ยเขาพยายามจะจำกัดว่าต่อต้านรัฐบาลอิสราเอลของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับ เพราะว่าคนออสเตรเลียเหล่านี้มองว่ารัฐบาลอิสราเอลชุดปัจจุบันนี้เป็นรัฐบาลขวาจัดนะครับ แล้วก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อการเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะครับในมหาวิทยาลัยหลายแห่งนะครับ เท่าที่ผมติดตามข่าวมาเนี่ย แม้แต่มหาวิทยาลัย เอ เอ็น ยู ของผมนะครับ Australian National University ก็มีการประท้วงของนักศึกษาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัย เจ้าหน้าที่ตำรวจในกรุงแคนเบราหลายครั้งนะครับ แล้วก็มันจะมีกระแสออกมาว่า นักศึกษากลุ่มที่ประท้วงเนี่ย นอกจากจะ ต่อต้านรัฐบาลอิสราเอลแล้วเรียกร้องให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัย เอ เอ็น ยู เนี่ย ตัดความสัมพันธ์กับรัฐบาลอิสราเอลทุกระดับนะครับทุกรูปแบบที่มีอยู่ มันก็บางทีมันก็ลามนะครับไปจนถึงการ คุกคามนะครับ สวัสดิภาพของ นักศึกษาที่ อาจจะเป็นชาวยิวที่เรียนอยู่ที่นั่นด้วยนะครับแล้วการประท้วงมันก็ มีเกิดขึ้นในหลายมหาวิทยาลัยทั้ง ที่ University of Sydney University of Melbourne อย่างนี้เป็นต้นนะครับ รัฐบาลของออสเตรเลียนะครับนำโดยพรรคเลเบอร์หรือว่าพรรคแรงงานนะครับ นายกรัฐมนตรีชื่อแอนโทนีอัลบาเนซีเนี่ยก็พยายามนะครับที่จะ balance หรือว่าสร้างความสมดุลนะครับในเรื่องจุดยืนนะครับก็คือ ด้านหนึ่งก็พยายามที่จะประณามนะครับการกระทำของฮามาสว่าเข่นฆ่าชาวยิวชาวอิสราเอลผู้บริสุทธิ์นะครับ อีกมุมหนึ่งก็ตำหนิรัฐบาลอิสราเอล อย่างตรงไปตรงมาและรุนแรงพอสมควรว่า ได้เข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์นะครับในฉนวนกาซา แล้วก็เป็นการทำลายนะครับหรือว่าขัดขวางกระบวนการเจรจาสันติภาพในตะวันออกกลาง แล้วก็จะยิ่งทำให้การ ก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์แล้วก็ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเนี่ยมันช้าไปอีกนะครับ ทีนี้รัฐบาลอัลบาเนซีที่มีจุดยืนในลักษณะแบบนี้ก็ถูกโจมตี จากทั้งสองฝ่ายนะครับหมายความว่า ฝ่ายขวาหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมในออสเตรเลีย นำโดยพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับที่เราเรียกว่า The Coalition นะครับซึ่งในพรรคร่วมฝ่ายค้านนี้ก็จะมีพรรคการเมืองหลายพรรคนะครับแต่ว่าพรรคที่ใหญ่ๆเด่นๆเนี่ยจะมีพรรค Liberal กับพรรค National ฝั่งเนี้ยก็โจมตีรัฐบาลว่าเข้าข้างปาเลสไตน์แล้วก็บางทีก็กล่าวหารุนแรงไปถึงขั้นว่า สนับสนุนผู้ก่อการร้ายอย่างฮามาสด้วยซ้ำไปนะครับเรียกว่า นักการเมืองฝ่ายค้านเนี่ยขึ้นปราศัยบนเวทีที่สนับสนุนอิสราเอลนะครับแล้วก็ด่ารัฐบาลของพรรคแรงงานอย่างหนักนะครับว่า ทำลายนะครับความสัมพันธ์ระหว่างออสเตรเลียกับอิสราเอลที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ ส่วนพรรคกรีนซึ่งเป็นพรรคฝ่ายซ้ายนะครับ ก็โจมตีรัฐบาลอัลบาเนซีนะครับของพรรคเลเบอร์ว่า เข้าข้างอิสราเอล ไม่ยอม ประนาม ไม่ยอมคว่ำบาตรนะครับ รัฐบาลที่มือเปื้อนเลือด มีส่วนในการเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ในฉนวนกาซานะครับ แล้วผู้นำของพรรคกรีนนักการเมืองพรรคกรีนก็เข้าร่วมนะครับ การชุมนุมสนับสนุนปาเลสไตน์อย่างชัดเจนเปิดเผยนะครับ เพราะฉะนั้น คือรัฐบาลก็เหมือนโดนแซนด์วิชนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ขวาก็ด่าซ้ายก็ด่านะครับว่าเข้าข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีนี้หลังการเลือกตั้งนะครับในปีปีนี้แหละเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็พรรคเลเบอร์ นายกแอนโทนีอัลบาเนซี ชนะการเลือกตั้งกลับมาอย่างถล่มทลายนะครับ กวาดที่นั่งสสไป เก้าสิบสี่ ที่นั่งจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ พรรคฝ่ายค้านเนี่ย รวมกัน สี่ พรรคนะครับ ได้แค่ สี่สิบสาม ที่นั่งนะครับ ก็ถือว่าเป็น ความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับยับเยินที่สุด ในประวัติศาสตร์การเมืองของ ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก่อนการเลือกตั้งเนี่ย พอไปลงเลือกตั้งแล้วสอบตกตัวเองสอบตกนะครับ ก็ต้องหมดอนาคต ทางการเมืองไปนะครับ ทีนี้เหตุการณ์ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีอัลบาเนซีเนี่ย ในเดือนกันยายนนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาก็ประกาศนะครับ รับรอง สถานะการเป็นรัฐของปาเลสไตน์นะครับ ทั้งๆที่ ในอดีตเนี่ย เราก็ คงพอทราบว่าออสเตรเลียก็จะเป็นชาติตะวันตก ชาติหนึ่งที่ ไม่ไม่เคยยอมรับนะครับว่าปาเลสไตน์มีสถานะเป็นรัฐนะครับ นายกอัลบาเนซีเนี่ยถึงขั้นไปกล่าวนะครับสุนทรพจน์ใน ในที่ประชุมสหประชาชาตินะครับที่สหรัฐอเมริกาบอกว่า uh, right now Gaza is in the grip of humanitarian catastrophe ครับ and for this the Israeli government must accept its share of responsibility ขณะนี้นะครับฉนวนกาซาเนี่ยกำลังเผชิญกับวิกฤตด้านมนุษยธรรมนะครับ และรัฐบาลอิสราเอลต้องรับผิดชอบ ต่อวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ ต้องมีส่วนรับผิดชอบ ต่อวิกฤตที่เกิดขึ้นก็ ผมว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับมันหาได้ยากมากหรือแทบจะไม่มีเลยที่ นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียเนี่ย จะ ตำหนินะครับรัฐบาลของอิสราเอล ตรงๆชัดเจนแบบนี้นะครับหาได้ยากมากผมยังแทบหาไม่เจอเลยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วจุดยืนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะครับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของ อิสราเอลก็ออกมา ไม่เห็นด้วยออกมาโจมตีรัฐบาลออสเตรเลียอย่างหนักนะครับถึงขั้นบอกว่า นายกอัลบาเนซีนี่คือผู้ที่ทำลายนะครับความสัมพันธ์อันดีงามเหนียวแน่นระหว่างออสเตรเลียกับอิสราเอลที่มีมายาวนานแถม ยังวิจารณ์ด้วยว่าเนี่ยคือการให้รางวัลกลุ่มเกาะ ก่อการร้ายฮามาสนะครับเรียกว่าบอกว่าฮามาสเนี่ยคงดีใจที่ ทำสำเร็จนะครับคือกดดันให้รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยรับรองสถานะของรัฐปาเลสไตน์นะครับจริงๆก็มีประเทศในยุโรปนะครับอีก หลายประเทศนะครับประเทศตะวันตกอีกหลายประเทศที่ประกาศยอมรับปาเลสไตน์ให้มีสถานะเป็นรัฐเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับว่า ใครที่บอกว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นลูกไล่นะครับเป็นผู้ช่วยของสหรัฐอเมริกา จะต้องมีจุดยืนทางด้านนโยบายต่างประเทศเหมือนสหรัฐอเมริกาทุกเรื่องแล้วก็ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้พิสูจน์แล้วนะครับไม่จริง เพราะว่า สหรัฐอเมริกาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะไม่มีวันยอมรับสถานะของรัฐปาเลสไตน์เด็ดขาดแต่ออสเตรเลียในยุคพรรคเลเบอร์รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีแอนโทนีอัลบาเนซี ประกาศยอมรับนะครับว่าปาเลส ปาเลสไตน์มีสถานะเป็นรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประกาศในที่ประชุมสหประชาชาติเลย ทีนี้เรื่องมันก็ควรจะจบเท่านี้นะครับแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับมีเหตุการณ์กราดยิงนะครับ ผู้คนที่หาดบอนไดนะครับในนครซิดนีย์นะครับเราเรียกกันว่าบอนไดบีชนะมันก็เป็นหาดที่มีชื่อเสียงที่สุดแล้วมั้งครับในในประเทศออสเตรเลียอยู่ในนครซิดนีย์นะครับ จริงๆมันเป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลของชาวยิว แล้วก็มีผู้ก่อผู้ก่อเหตุนะครับเป็นพวกที่ฝักใฝ่ใน กลุ่ม ไอ เอส นะครับก็กราดยิงนะครับมีผู้เสียชีวิตไปประมาณ สิบสี่ สิบห้า คนประมาณนี้นะครับ สิบสี่ คน ก็ รวมทั้งมีเด็กอายุประมาณ สิบ ขวบนะครับรวมอยู่ด้วย นั้นพอ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย ก็มีกระแสเรียกร้องนะครับไปถึงรัฐบาลว่า ให้ตั้งคณะกรรมการพิเศษนะครับขึ้นมาเพื่อสอบสวนหาสาเหตุนะครับว่า เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ คณะกรรมการพิเศษที่ว่านี้ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เรียกว่า Royal Commission นะครับ คณะกรรมการที่เรียกว่า Royal Commission เนี่ยเป็นระบบของประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นคณะกรรมการที่จะตั้งขึ้นมาไต่สวนหรือว่าแสวงหาข้อเท็จจริง เฉพาะเหตุการณ์สำคัญสำคัญเรื่องใหญ่สะเทือนขวัญนะครับ แล้วก็ มีอำนาจมากนะครับ สามารถที่จะเรียกบุคคลองค์กรต่างๆเนี่ยมาให้ถ้อยคำ แล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับ คือข้อมูลการให้ถ้อยคำเนี่ยจะเป็นไปโดยเปิดเผยนะครับ อาจจะมีข้อยกเว้น เป็นดุลพินิจของกรรมการได้บ้างนะครับ ในกรณีที่จะสอบสวนกันเป็นการลับนะครับ แล้วก็ถ้าหน่วยงาน หรือบุคคลใดปฏิเสธนะครับ ไม่ยอมให้ความร่วมมือแก่คณะกรรมการชุดนี้นะครับ ก็จะมีโทษตามกฎหมาย เพราะฉะนั้น ตอนนี้ ชาวยิวในออสเตรเลียนะครับ นักกฎหมายที่มีชื่อเสียงอดีตผู้พิพากษาศาลสูงนะครับ นักการเมืองฝ่ายค้านนะครับ มีนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลเลเบอร์นิดหน่อยที่ ออกมา เรียกร้องโดยเปิดเผยนะครับ ว่าให้ นายกรัฐมนตรีแอนโทนีอัลบาเนซีเนี่ย ตั้ง Royal Commission ขึ้นมาเพื่อ ไต่สวนนะครับ แสวงหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกราดยิงที่เกิดขึ้นนะครับ รวมทั้ง ข้อเรียกร้องนี้มันเลยไปถึงขั้นว่าควรจะต้อง สืบสวนนะครับ วิเคราะห์หาสาเหตุ เกี่ยวกับกระแส ต่อต้านชาวยิวที่ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆในประเทศออสเตรเลียด้วยนะครับ เพราะว่านอกจากมีการประท้วงกันวุ่นวายไปหมดทั้งประเทศแล้ว จริงๆในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์อีกเยอะนะครับ เช่น การเผา บ้านนะครับของผู้นำชุมชนชาวยิว เผารถ เผาศาสนสถาน คุกคามแม้กระทั่ง ศูนย์ เลี้ยงเด็กนะครับของของชาวยิว โรงเรียนนะครับ ทุกวันนี้ ในสื่อมวลชนออสเตรเลียก็รายงานกันมาต่อเนื่องว่า เด็กนักเรียนที่เป็นชาวยิวในออสเตรเลียเนี่ย เวลาจะไปโรงเรียนนะครับ ก็จะรู้สึกหวาดกลัว หวาดผวา หวาดระแวงไปหมดว่า จะมีใครมาทำร้ายหรือเปล่า โรงเรียนชาวยิวในออสเตรเลียหลายเมืองนะครับ โดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆซิดนีย์เมลเบิร์นเนี่ย ถึงขั้นต้องจ้าง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ติดอาวุธนะครับ มา คุ้มครอง สวัสดิภาพ คุ้มครองนักเรียน คุ้มครองครู คุ้มครองผู้ปกครอง อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น กระแสพวกนี้ครับมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในช่วง สอง ปีนะครับนับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอล จนกระทั่งมาปะทุเดือดที่สุดนะครับถึงจุดสุดยอดจุดสูงสุด คือเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่หาดบอนไดเพราะฉะนั้น ผู้เกี่ยวข้องในประเทศออสเตรเลียนะครับรวมทั้งครอบครัวของเหยื่อด้วยก็พยายามเรียกร้องให้นายกอัลบาเนซีตั้ง Royal Commission ขึ้นมานะครับเพื่อสังคายนาเรื่องนี้กันสักทีหนึ่งนะครับจะต้องดูไปจนถึงเรื่อง hate speech การ เผยแพร่นะครับความเกลียดชังอะไรต่างๆแล้วก็วางมาตรการป้องกันแก้ไขต่อไป ประเด็นปัญหาก็คือว่า นายกอัลบาเนซีจนถึงวันนี้นะครับก็ยังคงปฏิเสธ ไม่ยอมตั้ง Royal Commission นะครับ แต่ว่าตั้งอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม ของออสเตรเลียเป็นประธานกรรมการ แล้วก็สอบข้อเท็จจริง กันภายในว่า หน่วยงานความมั่นคงนะครับประกอบไปด้วยหน่วยข่าวกรองกับตำรวจ มีความผิดพลาดบกพร่องอย่างไรบ้างนะครับ ในการปล่อยปละละเลยให้เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้ขึ้น แล้วก็กรรมการชุดนี้มีหน้าที่ รายงานนะครับ ผลให้รัฐบาลทราบเนี่ยในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีนี้ก็เกิดกระแสวิจารณ์กันทั่วประเทศว่า ทำไมนายกรัฐมนตรีนะครับถึง ปฏิเสธที่จะตั้ง Royal Commission ในเหตุการณ์ที่มันใหญ่แล้วก็ ทำร้ายจิตใจของคนออสเตรเลียทั่วประเทศนะครับเป็นเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้น น่าจะเป็นหนึ่งในรอบสิบปีนะครับที่มีผู้เสียชีวิตมากมายขนาดนี้ แล้วก็สะเทือนขวัญมากๆนะครับ การวิพากษ์วิจารณ์นายกอัลบาเนซีก็เริ่มตั้งแต่ว่า อ๋อพอได้เสียงข้างมากจากการเลือกตั้งใช่ไหมครับในเดือนพฤษภาคมเนี่ยกวาดไป เก้าสิบสี่ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่งก็หยิ่งทะนงนะครับจองหองและไม่ยอมที่จะฟังใครไม่ยอมฟังข้อเรียกร้องของประชาชนนะครับ ล่าสุดเนี่ยเหยื่อนะครับครอบครัวของเหยื่อที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงก็ ด่านายกรัฐมนตรีว่าเป็นพวกขี้ขลาดนะครับ ไม่ยอมตั้ง Royal Commission ขึ้นมา เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริง กลัวใช่ไหมที่จะถูกเปิดแผล ถึงความล้มเหลว ในการปกป้องชีวิตทรัพย์สินของชาวยิวที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลีย ซึ่งถือเป็นพลเมืองออสเตรเลียเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ ท้าทายนะครับ แล้วก็จะเป็น ชนักติดหลังของ รัฐบาลเลเบอร์ที่นำโดยนายกรัฐมนตรีแอนโทนีอัลบาเนซี เลยไปจนถึงปี หกเก้า ปีหน้านี้แน่นอนนะครับ แล้วก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าในเดือนเมษายนปีหน้าเนี้ย ปี หกเก้า เนี้ยนะครับ ผลการ สอบข้อเท็จจริงออกมาจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรมได้หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆช่วงปลายปีนะครับที่ควรจะมีความสุขสนุกสนานของ คนออสเตรเลียนะครับ ก็กลับมีเรื่องเศร้านะครับ เรื่องสะเทือนขวัญแทรกเข้ามานะครับ ในช่วงสองสัปดาห์ก่อนคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ กลายเป็นประเด็นการเมือง เป็นประเด็นท้าทายสังคมออสเตรเลียอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอยู่ร่วมกันเนาะ ระหว่างคนยิวกับคนปาเลสไตน์นะครับ รวมทั้งแนวคิด การต่อต้านชาวยิวที่ขยายและกระจายเป็นวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับ รัฐบาลและสังคมออสเตรเลียจะมีวิธี บริหารจัดการอย่างไรก็เป็นเรื่องน่าติดตามนะครับ นี่ก็เป็นเรื่อง วุ่นวุ่นเรื่องว้าวุ่นในช่วงปลายปีของ ประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็ ขอถือโอกาสนี้นะครับ ไว้อาลัยนะครับ แสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์กราดยิงที่หาดบอนไดของประเทศออสเตรเลียทุกท่าน แล้วก็หวังว่า สังคมออสเตรเลีย จะหา แนวทางนะครับในการอยู่ร่วมกันโดยสันติ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ความรุนแรงลักษณะนี้มัน เกิดขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ถ้าย้อนกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ ก็ต้อง ถือโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณ พี่น้อง ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง ฝ่ายความมั่นคง ตชด.นะครับ เจ้าหน้าที่ชรบ.แล้วก็ ทุกเจ้าหน้าที่ ด้านความมั่นคงทุกๆท่านที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งในการปกป้องอธิปไตยของประเทศนะครับ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ถ้านับรวมกันผมว่าก็ครึ่งปีได้เนาะ ตั้งแต่มิถุนากรกฎาเป็นต้นมานะครับ ก็ขอสดุดี วีรชนนะครับ ทหารกล้าทุกท่านที่เสียสละเลือดเนื้อชีวิตปกป้องแผ่นดินของคนไทยของประเทศไทยเอาไว้นะครับ ก็ สุดท้ายนะครับขอ เอ่ออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ ที่สำคัญขอให้ทุกท่านได้รับความรักที่อบอุ่นและ งดงามจากผู้คนรอบข้างเสมอ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และตลอดไปนะครับ แล้วก็ในปี หกเก้า กลับมาพบกับรายการเรื่องเล่าจากแดนจิงโจ้ได้ใหม่นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year สวัสดีครับ